สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง เรื่องสยอง สิบสอง ค่ำ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าสยอง มีชื่อเรื่องว่า ขอสายพลอยหน่อยค่ะ เรื่องสยองขวัญจากสายเรียกเข้าปริศนานั่นเองครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น หนึ่งซับหนึ่งไลค์ มาติดตามรับฟังกันเลยครับ ดิฉันยอมรับว่าดิฉันนั้นเป็นคนที่กลัวผีมาก เคยเจอเรื่องผีมาตั้งแต่เล็กจนโต แม้ชีวิตจริงนั้นไม่เคยถูกผีหลอกจังๆ แต่อาจจะเคยถูกผีหลอนมาบ้าง แต่ก็น่าขนหัวลุกพอๆกันนั่นแหละค่ะ เรื่องราวเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว ดิฉันได้เช่าห้องพักอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ด้านหลังร้านอาหารพงหลี ย่านนั้นมีคนพลุกพล่านทั้งวันและกลางคืน ในซอยก็มีแผงอาหารทั้งสองฝั่ง ส่วนมากดิฉันนั้นก็ฝากท้องตอนเลิกงานแถวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวของดิฉันนั้นเช่าห้องอยู่ชั้นสามเพียงคนเดียว เพราะใจชอบอิสระ มีเฟอร์นิเจอร์และแอร์พร้อม โชคดีที่ได้ห้องริมหน้าต่าง ด้านนอกค่อนข้างติดกับซอย ในห้องมีโทรศัพท์หัวเตียงที่ต่อจากโอเปอเรเตอร์ชั้นล่าง และมักไม่ค่อยได้ใช้ เพราะส่วนมากก็ใช้มือถืออยู่แล้ว จู่ๆคืนหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังจากหัวเตียง ขณะที่ดิฉันเพิ่งนอนได้ไม่นานนัก เอื้อมมือไปพลางก็นึกสงสัยว่าใครเป็นคนโทรมา แต่ก็พอได้ยินเสียงเป็นสาวพูดจาอ่อนหวานน่าฟังว่า ขอสายพลอยหน่อยค่ะ กำลังพูดค่ะ ดิฉันตอบไปโดยไม่คิด ขอโทษค่ะ นั่นใครคะ เอื้อยเองจ้า แหม คิดถึงจังเลย เอาละสิ ดิฉันงงมากเลย เพราะไม่เคยคุ้นชื่อกับชื่อนี้เลย เสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ว่าแต่อาจจะโทรผิดเบอร์ก็ได้ เลยบอกไปตามตรง เธอกลับย้อนถามชื่อจริง ดิฉันน่าจะถามเธอก่อนว่า พลอยไหนคะ ชื่อจริงอะไรเหรอ แต่เมื่อเผลอบอกไปแล้ว เธอกลับหัวเราะเสียงใส ยืนยันว่าใช่แน่ๆ ดิฉันชักระแวงขึ้นมา ถามชื่อจริงบ้าง เธอบอกว่าเธอชื่อองค์อ่อน เคยทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ดิฉันยิ่งแน่ใจว่าเธอต่อผิดสายอย่างแน่นอน อธิบายให้เธอฟัง เธอก็อึ้งไปสักพักหนึ่ง ทวนเบอร์ให้ฟัง แต่เบอร์กลับตรงกันซะอย่างนั้น สงสัยว่าสายจะพันกัน หรือไม่ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องเบอร์ซ้ำกัน เอื้อยก็วางหูไป ดิฉันก็นอนหลับตาโพลง นึกสงสัยอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่นึกไม่ออกว่าสงสัยอะไร แต่ไม่นานเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นรัวๆจนหวิดสะดุ้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพอรับสายก็ได้ยินเสียงเดิมดังขึ้นอย่างร่าเริงพลอยใช่ไหมเมื่อตะกี้ฉันต่อผิดชื่อเล่นชื่อจริงก็เหมือนกันซะด้วยดิฉันถอนหายใจเฮือกใหญ่และบอกไปเสียงเรียบๆว่าคราวนี้คุณก็ต่อผิดอีกแล้วนะเข้ามาเบอร์ฉันอีกแล้วขอโทษค่ะขอโทษจริงๆโธ่เอื้อยเอ้ยฉันจะทำยังไงเนี่ยติดต่อพลอยไม่ได้เลยเรื่องสำคัญซะด้วยสิ เธอพูดเหมือนเสียงเศร้าอย่างน่าเห็นใจ เลยปลอบเธอไปว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนๆพลอยคนนี้ก็ตาสว่างแล้วเอ้ยมีอะไรอยากจะเล่าก็เล่าเถอะถ้าไม่ใช่ความลับนะนึกว่าเป็นเพื่อนแบบพลอยก็แล้วกัน เอ้ยเลยขอขอบใจเป็นยกใหญ่ในที่สุดเราก็ได้คุยกันอย่างเพื่อนเอ้ยอย่างนั้นเอ้ยอย่างนี้เธอช่างพูดคุยเก่งบอกว่าตอนนี้กำลังเหงาเหลือเกินถึงได้โทรมาหาเพื่อนใครๆก็ไม่ว่างทั้งนั้นอยากจะบายเรื่องแฟนที่ยังโกรธกันอยู่ไม่ยอมคืนดีกันเสียทีหนึ่ง เอ้ยผิดเองจ้ะหึงเขาผิดผิดใครจะคิดว่าเขาจะควงน้องสาวเที่ยวด้วยล่ะนึกว่าเป็นแฟนใหม่นึกว่านอกใจเราซะอีกเลยว่าเขาไปแรงๆจนเขาโกรธใหญ่เลยพอรู้ความจริงโทรไปขอโทษก็ไม่ยอมรับไปหาที่บริษัทก็หลบหน้าบางทีก็หนีขึ้นรถไปเลยวันก่อนโทรไปหาเขาก็กลับบอกว่าเลิกกันดีกว่าผมไม่ชอบผู้หญิงที่ขี้หึงแบบไร้เหตุผลเราก็บอกว่าที่เราหึงนั้นก็เพราะรักเอื้อยเล่าไปสะอื้นไปจนทำให้ฉันเริ่มเวทนาแกล้งบอกไปว่าตัวเองนั้นก็เพิ่งเลิกกับแฟนมาสองสามคนแล้วผู้ชายดีๆมันมีเยอะแยะไปเมื่อเขาไม่ต้องการเราแล้วจะไปงอนง้อให้เสียศักดิ์ศรีทำไมตัดใจดีกว่าเสียงหวานๆคงอ้อนเก่งตัวจริงคงสวยน่าดูจริงไหมล่ะ ดิฉันพูดจนเอื้อยหัวเราะออกมาได้ขอขอบใจสุดๆก่อนจะวางหูไปดูนาฬิกาเกือบสองยามแล้วและพูดกันมาตั้งแต่สี่ทุ่มเศษๆแน่ วันรุ่งขึ้นดิฉันมัวยุ่งกับงานจนลืมเรื่องเอื้อยไปซะสนิท ตกค่ำคืนนั้นแวะทานอาหารที่ข้างทางก่อนที่จะเข้าห้องมาอาบน้ำเปิดดูทีวีเหลือบมองโทรศัพท์ฉุกคิดได้ว่าเมื่อคืนนั้นมันเกิดเรื่องอะไรกันแน่พอคิดไปคิดมาพอดีเสียงมันก็ดังขึ้นทันที หวัดดีเจ้าพลอยคราวนี้ไม่ได้โทรผิดอีกแล้วนะจงใจโทรหาเธอจริงๆนั่นแหละพริบตานั้นดิฉันก็นึกออกว่าดิฉันกำลังสงสัยเรื่องอะไร เครื่องนี้มันไม่ใช่สายตรงแต่คนที่โทรมาหานั้นจะต้องระบุหมายเลขห้องโอเปอเรเตอร์ถึงจะต่อได้ถูกห้องแสดงว่าเอื้อยเองนั้นคงต้องบอกเลขห้องดิฉันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ได้เธอรู้ได้ยังไงล่ะไม่ต้องเล่นละครให้เสียเวลาดิฉันถามไปตรงๆถามว่าเธอจงใจโทรมาที่เบอร์นี้ใช่ไหมห้องนี้ใช่ไหมรู้ชื่อดิฉันด้วยหมายความว่ายังไงกันเธอเป็นใครต้องการอะไรกันแน่ มีเสียงสะอื้นเบาๆฟังดูโศกเศร้าอย่างน่าใจหายก่อนจะพูดปนสะอื้นไปว่าพลอยจ๋าขอโทษให้เอื้อยด้วยนะอย่าโกรธเอื้อยเลยเอื้อยมีเพื่อนชื่อพลอยอยู่ห้องนี้จริงๆเอื้อยโทรมาหาเพื่อนพลอยอยู่บ่อยๆเกือบทุกคืนเลยก็ว่าได้แต่พอเกิดเรื่องพลอยก็ย้ายหนีออกไปเอื้อยเหงาพลอยจ๋าเอื้อยเหงาเหลือเกินโทรไปหาใครก็ไม่มีใครรับจนเอื้อยต้องโทรมาหาที่นี่อีกครั้งพลอยไม่เคยตายพลอยไม่รู้ว่าโลกหน้ามันเหงาและน่ากลัวแค่ไหนเสียงสะอื้นของพลอยค่อยๆจางหายไปดิฉันวางหูเพ่นออกจากห้องทันทีไปขออาศัยเพื่อนที่อยู่แถวรางน้ำคืนนั้นทันทีรุ่งขึ้นก็ขอลางานมาขนของถ้าเอื้อยรู้เบอร์มือถือของดิฉันดิฉันอาจจะช็อกตายเมื่อได้ยินเสียงเธออีกครั้งก็เป็นได้เรื่องราวก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าขอสายพลอยหน่อยค่ะเรื่องสยองสายเข้าปริศนาที่โทรมาผิดสายแต่นั่นทำให้เรารู้ว่าเธอโทรมาจากโลกหลังความตายนั่นเองครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับและพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ